ครับวงนกเขาใหญ่ลพบุรีครับนี่ต่อนกอยู่ข้างบนนี่ครับต้นไม้แห้งนี่ครับ
ติดแล้ว
ครับนี่มากระเซียนหมานครับเมื่อกี้ครับที่ลงไว้นะเดี๋ยวผมให้น้ำมัน
อ่า
โซบ
อ้าว
สุ มาเดินมาแล้ว
นกลงมาก่อนนะครับติดแล้ว กุกเดียวเสียงใหญ่ เสียงโต อ้าวลงมาแล้วครับ ติดแล้วครับติดแล้ว ตอนนี้กำลังเอาลงครับ ติดแล้วครับ กำลังจะไปต่อไอเสียงเล็ก ลิ้นกระดก ไอเสียงเล็กลิ้นลิ้นกระดกโอ้โหคาม
อ่า อ่าลงมาเอฟ ซี ได้ดูได้ชมครับ
คามดำเลย
นี่ครับนี่
โอ้ยตัวนี้คามดำ
ตามดำ เอฟ ซี ได้ดูได้ชมครับ
ดูครับโอ้โห สวยมากพัน
ดูครับอ่านะให้นะมีมีอะไรบ้างครับให้นะดูครับ
อ่าไทย โอ้โหพันยิบเลย
นะ
เนี่ยหลุดไปแล้วมั้งเนี่ย
อืม นี่วันนี้เอาเจ้าแสงมณีมาครับนี่ครับดูครับ นี่ครับนกต่อตัวเก่งครับ หมานดูครับ
โอ้โห
มาเสียนใหญ่ครับวันนี้ โอ้โหดูมึกดูนี่นี่
อืมอืม
ขามอ่ะ
ดำอึดเลย
โอ้โห
คามดำเขาเรียกคามดำไม่ใช่ขาว แต่พันอย่างนี้ไม่ไหวครับ ผมไม่ค่อยเอาหรอกครับพะเนียดแบบนี้
นี่หมุนครับหมุนหมุน หมุนไปหมุนไปเรื่อยๆนี่ เห็นไหม
อืมอย่าหางหักหมด
ได้แล้วครับ
อย่าหางหลุด
นี่ เดี๋ยวป่านี้เหนียวไหมนะ
มานี่เหนียวมากครับ
ครับนกต่อไม่ไม่เก่งจริง
ไม่มี ไม่ ไม่มีใครต่อได้มัน
ครับ สนใจนกต่อก็โทรหานกเขาใหญ่และลพบุรีได้ครับมีเยอะมากมายครับราคาเป็นกันเองครับ ไม่แพงอย่างที่คุณคิดครับอย่าลืมโปรดติดตามนกเขาใหญ่ลพบุรีได้เลยครับ
คาม
นี่ครับนี่
นะคามดำ
ทำดำ
เรียกคามดำครับ
นี่
นี่
ดูใกล้ๆนี่
คามดำครับนี่ นี่คามดำมานี่
โอ้โหแจ๋วเลย
ตูดเหลือง
ตูดเหลืองด้วยครับนี่
ตูดเหลืองคามดำ
ดูนี่
ตำรา
ตำรา